สวัสดีครับ ผมสิมาเว้าเรื่อง มื้อนี้ก็ สิมาเว้าเรื่อง ซื้อรถ ผ่อน ไฟแนนซ์กับ ธกสนะครับ มาพ้อกับ ไร่แตงไทยคือเก่านะครับ ก็เข้าบ้านอยู่ครับ มีงานอยู่แต่ว่าก็ นั่นเนาะครับ มาเว้าเรื่องรายได้ผมก็เว้าแล้วเนาะครับ บัดนี้ก็สิมาเว้าเรื่องผ่อนรถซื้อรถเนาะครับ บ่มีเงินสดซื้อคือหมู่ดอกครับผมก็ จั่งผมว่าไว้นะครับรถผมนี่ นะครับ ผมก็ซื้อเงินผ่อนคือกันนะครับ คันนี้ผม ผมซื้อผ่าน ธกสทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า ดอกเบี้ยมันถูกเนาะครับ ร้อยละแปดบาทต่อปีเนาะ ซึ่งร้อยละแปดบาทต่อปี แต่ว่าของผมส่งเป็น เจ็ดปีนะครับ เพราะว่าผมเอาเงินมา แปดแสนห้านะครับ คันนี้ แปดแสนห้านะครับ ซื้อแปดแสนห้าเนาะ มันตกไล่แล้วมันตกเฉลี่ยแล้วมันตกเดือนละหมื่นเก้าเนาะครับ ส่ำคันแม่นเราส่ง สมมุติว่าเราส่งเป็นรายเดือนเนาะ มันก็ส่ำส่งปีละหมื่นเก้า แต่ว่าอันนี้ผมส่ง ผมส่งเงิน ผมส่งส่งเงินสองงวดนะครับ ส่ง เอ่อ ผมส่ง อั่น ผมส่ง เดือน มีนาครับ เดือน เดือนมีนากับเดือน กันยานะครับ ส่งเป็นสองงวดเนาะครับ งวดละแสนนะครับ พอได้เก็บเงินก้อนได้เนาะ มันเก็บบ่ได้เนาะครับ เพราะว่านั่นเนาะครับ คือ ผมได้ดอกร้อยละแปดนะครับคันนี้ แต่ว่า อีกคันหนึ่งผมได้ร้อยละเจ็ดนะครับ เพราะว่ามันลงเนาะครับ มันลงให้มันให้ทุกปีนะครับ คันเป็นลูกค้าเขาเนาะ ซึ่งรถก็ ต้องเป็นเล่มทะเบียนเนาะครับ แล้วก็ต้องมีที่ดินเป็นของเจ้าของนะครับ ไปเป็นลูกค้าเขานะครับ ไปขอเป็นลูกค้าเขานะครับ คันลูกค้าชั้น ชั้น เอ นี่ คัน เอ เอ นี่ ดับเบิล เอ ยัง เอ ธรรมดาครับ คันได้ เอ บวกนี่ได้ร้อยละห้าบาทนะครับ ซึ่งมันก็ เราก็ นาเราก็ถิ้มไว้หั้นเนาะ เราก็หารายได้เนาะครับ ก็ดีกว่าอยู่ไปเป็นมื้อมื้อเนาะครับ ก็เฉลี่ยเอานะครับ แล้วก็ ร้อยละ ร้อยละแปดนะครับ คันนี้ผมได้มา สองคันล่ะแต่ว่าผมได้คันนั้นก็ คันแรกคันคันคันมาร์คที่น่ะผมได้ร้อยละแปดคันนี้ผมได้ร้อยละเจ็ดนำบ่ได้ ร้อยละเจ็ดบาทต่อปีนะครับเงินแปดแสนมันก็ตกไป ดอกมันก็ สี่แสนบ่ สี่แสนถึงสามแสนนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะครับแล้วได้มันตกประมาณล้านสองอะครับ สองส่งแล้วได้คันเราไปตัด ตัดต้นก่อนก็ได้ครับคันก่อนนั้นเราเราบ่รอนั้นเราก็ไปตัดต้นออกก่อนเราบ่ต้องรอนั้นเราตัดเราส่งก่อนเรามีก่อนเราส่งก่อนก็ได้ ซึ่งดอกก็สิลดลงมาอีกนะครับ เพราะว่ามันก็ บ่รวบคือจั่งนั่นเนาะบ่คือไฟแนนซ์นะครับ อันนี้สำหรับผู้มีไร่มีนาครับมีที่มีทางนะครับ สินเชื่อนะครับ แล้วก็สิมาเว้าเรื่อง ผ่อน ไฟแนนซ์นะครับ ไฟแนนซ์นี่ก็ ไฟแนนซ์ ก็เป็นรถเล่มทะเบียนคือกันนะครับแต่ว่า ก็จั่งนั้นเนาะครับเขาส่งบ่เกินสี่ปีนะครับสี่สิบแปดงวดนะครับซึ่งร้อยละสองบาทนะครับ ซึ่งมันก็สิตกร้อยละสองบาทเนาะ เอาที่ผมเคยไปถามนะครับ ร้อยละสองมัน ปีหนึ่งมันตกไป สมมุติว่าเงินเรานั่นมันสิตกไปอยู่ ร้อยละ สองบาทก็จริงครับปีหนึ่งมันก็ตกไป ยี่สิบสี่บาทนะครับร้อยเงินร้อยหนึ่งเรานะครับ บัดนี้เขาเอาไปคูณสี่ปีเดะครับ นะครับก็เบิ่งไว้นะครับ แล้วก็ เลื่อนงวดเลื่อนหยังก็บ่ได้นะครับ ซึ่งก็ ไฟแนนซ์นะครับต้องส่งทุกงวดนะครับ ส่ง ส่งอันนี้ก็บ่ได้นะครับส่งส่งส่งเป็นก้อนเป็นเป็นงวด รวมงวดก็บ่ได้นะครับก็คือต้องส่งทุกเดือนนะครับรายเดือน เป็นซับเป็นรายเดือนนะครับ ก็ตกเดือนละสี่หมื่นพู้นล่ะครับแต่ว่าอันนี้สมมันได้ส่งสี่ปีเนาะครับรถรถรถคันเราไปเอานำไฟแนนซ์เนาะครับ ของผมมันก็ ก็เลยเอาของ ธอ กอ สนะครับ แต่ว่าเว้าพื้นว่าก็ถามว่ามีดีบ่ครับแม็คโครดีครับ คันเราบริหารได้ใช้ได้แต่ว่าอันนี้ผม ยอมรับเลยว่าผมบริหารบ่ค่อยได้เพราะว่า มันดึงเงินไปใช้ทางอื่นหลายกว่าครับ มันใช้ในชีวิตประจำวันเราหลายเราเราถ้าเลี้ยงแต่ส่งแต่ตัวมันนี่ มันได้อยู่ครับ บัดนี้หนึ่งเราก็ต้องเอาไปหมุนในครอบครัวไปหมุนทางอื่นแหน่ สองเราก็ต้องแบบ ส่งรถกระบะคันอื่นเนาะส่งงวดคันอื่นงวดรถกระบะเนาะครับ อันนี้ก็จั่งของผมหามาผมส่ง ธอ กอ สอันนี้คันนี้ครบรอบสองปีนะครับ คันนั้นก็คันฟ้าก็ครบรอบปีหนึ่ง อันนี้ก็ครบรอบบ่ทันได้พอสองปีครับเพราะว่าอันนี้ผมมาปีช่วงปีใหม่ แล้วก็ ของผมก็มีรถดำผมมีเงินซื้อรถดำคันหนึ่งแล้วก็รถกระบะ อีกสองคันนะครับเป็นป้ายแดงนะครับ ผมหาเงินส่งผู้เดียวนะครับ อันมื้อนี้ก็ส่งลั่นงวดเข้าไปนะครับมื้อนี้ก็ลั่นลั่นลั่นส่งงวดงวดปีนะครับ มื้อนั้นก็ต้องส่งกระบะ อย่างกี่ไร่ผมต้องหาให้ได้เดือนละสามหมื่นนะครับเพราะว่าผมส่งงวดกระบะ ค่าใช้จ่ายอยู่ค่ากินอีกกับค่าลูกน้องอีก ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเราบริหารนะครับแต่ว่าผมว่าคันเอาแต่มาส่งงวดมันน่ะมันส่งได้อยู่ครับแต่ว่าเรา ไปเอาทางอื่นนะครับแล้วก็ผมก็ไปซื้อที่ที่ไว้อีกสี่แสนนะครับ อันนี้ก็ผมเฮ็ดมาสองปีเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับ เทคนิคของแต่ละคนนะครับก็มันก็บอก กันบ่ได้นะครับ เพราะว่า จั่งผมปีแรกมา ผมได้คันนี้มาเนาะครับ ผมเอาเหลี่ยมไปเข้าไว้ในธกสนะครับ ผมไปยกอ้อยมาแล้วก็ผมมาซื้อแท่นเรือเลยนะครับ ซื้อแท่นเรือเสร็จ ผมเอาเหลี่ยมแท่นเรือไปเข้า เราไปใช้หนี้ก่อนธกสเพราะว่าผมซื้อมาปึ๊บ มันสิเป็นช่วงรอยต่อคือเราต้องหาเงินมาซื้อแท่นเรือกับเราส่งงวดปีเนาะของผม ผมก็เลยต้องมาผ่อนเป็นผ่อนแท่นเรือแทนนะครับแต่ว่าเอาเหลี่ยมแมคโครอยู่ ก็คือต้องผ่อน กับผ่อนเขาหกเดือนนะครับผมก็ไปปิดมา แล้วก็ ไปซื้อรถดำมาอีกคันหนึ่ง นะครับ ซื้อรถดำเสร็จก็ มันเงินเข้ามือหลายเนาะครับแต่กี้มันมันลิตรละยี่สิบห้าบาทเนาะครับ มันก็ได้คักอยู่เลย ผมก็ไปเอารถกระบะมาอีกสองคันนะครับส่งคันละหมื่นห้านะครับรถกระบะ รถกระบะป้ายแดงนะครับ เอาให้เมียเนาะแล้วเจ้าของบ่มีอิหยังนะครับผมบ่มีอิหยังเลยเด้ผมบอกเลยเด้ครับว่าผมบ่มีอิหยังติดตัวมาเลยครับ ก็คือ บอกเลยครับเป็นกำลังใจให้หลายๆคนเนาะผมสิมาเว้าสู่ฟังเนาะครับสู้ไปครับ บ่แม่นขยันแล้วสิมีอย่างเดียวครับเราต้องพลิกแพลงนำครับ แล้วคันซุมมีแล้วคันบ่รักษาไว้ก็บ่เหลือคือเก่าครับ เพราะว่าเราก็ต้องพลิกแพลงนะครับเพราะว่า จั่งผมแต่กี้ผมแล่นอ้อยเนาะ เราก็ต้องพลิกแพลงปรับเปลี่ยนไปนำเรื่อยๆนะครับแล้วก็ หาทางอื่นเรื่อยๆนะครับบ่ได้มาตายทางเดียวนะครับซึ่งปีนี้ผมบอกเลยว่าบ่คือปีปีก่อนนะครับผมเฮ็ดปีก่อนนี่รถแมคโครผมแทบสิบ่ได้จอดนะครับจนว่าผมกล้าไปซื้อฮอดสองคันครับ ปีนี้ฝนดีครับ ได้ออกงานเที่ยละสามมื้อหนึ่งครับนี่สี่มื้อไปแล้วก็ เต็มที่ไปสี่มื้อก็ได้ใช้แต่งวดรถกระบะ บัดนี้เงินที่ใช้นำมื้อก็ได้ไปหาเล็มเอานะครับสามสิบสี่สิบเที่ยวก็ได้เอารถแมคโครสองร้อยไปเล็มนะครับ ซึ่งคันบ่เฮ็ดก็บ่มีเงินใช้ครับ บ่มีเงินกินจักสิไปเฮ็ดหยังครับ ก็ได้ไปเล็มเที่ยวขายนะครับ สามสิบสี่สิบเที่ยวก็อาศัยมาย้ายดูเอาเนาะ ก็ต้องได้ออกไปหาเฮ็ดครับ แต่ว่าก็สำหรับคนอยากศึกษาอาชีพนี้แล้วก็ซื้อรถจั่งใดเนาะ แล้วก็ความเป็นมาของผมเป็นจั่งใดเนาะ ช่วงผมเป็นเฮ็ดแรกแรกก็ ลูกน้องผมก็ต้องจ่ายสดนะครับ อันนี้ก็สิใส่บันไดนะครับ ใส่บันไดไปถ่าเกี่ยวข้าวนะครับ ขึ้นรถเกี่ยว ก็ สำหรับหลายหลายคนเนาะครับ ผมว่าเชื่อหลายหลายคนอยากมีอยากฝันนะครับ มันก็ดีอยู่ครับคันเจ้าของนั่น เจ้าของต้องเว้าต้องเก่งเว้ากับคนต้องเข้านายหน้าให้ได้ จับนายหน้าให้ได้ นายหน้าก็ ต้องนั่น แต่ว่าของผมนี่ก็คือต้อง เราต้องหางานให้ได้เนาะครับ งานเช่างานรายเดือน แต่ว่า คันมาเฮ็ดงานดินถมที่นี่มันต้องใช้หลายคนนะครับ ต้องใช้เครื่องจักรหลายนะครับ รถดัม รถไถ รถแมคโคร รถแล่นส่งน้ำมันนะครับ แล่นเบิ่งหน้างาน เคลียร์หน้างานเว้ากับคนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดซึ่งเว้ากับ งานราย รายเดือนหรืองานเช่า เราไปแต่แมคโครคนเดียวกับคนขับคนเดียวนะครับ บ่ได้ยากครับ ก็คือไปเคลียร์เที่ยเดียวก็แล้วเลยนะครับ อันนี้เราต้องไปเว้านะครับ แล้วก็ต้องไปเคลียร์เงินอีกนะครับ คันถมที่นะครับ ต้องไปแข่งกับราคาอีกนะครับ ก็คือ ใจมักอย่างเดียวบ่ได้ครับ ต้องแบบเป็นอาชีพที่แบบใช้อิหยังที่แบบหลาย พลิกแพลงอิหยังที่หลายเลยครับ แต่ว่าคันไปแต่แมคโครมันตัวเดี่ยว จั่งไปขุดสาจั่งซี้ ไปขุดสาเดี่ยว ได้ดีนะครับ คันขุดสาเดี่ยวได้ดี ไปม้างป่าเดี่ยวได้ดีครับ แล้วคันไปถมที่เด้อ ถมที่นี่มันใช้หลายครับ เงินมันปั่นไปหลายครับ มันบ่ได้ผู้เดียวครับ เงินน่ะ เว้าง่ายง่ายโลดไปครับ เงินสามหมื่นปั่นไปเจ้าก็สิเหลือจั่ง เงินสามหมื่นก็สิได้หมื่นห้าจั่งซี้ครับ คันขุดสาสามหมื่นได้กินผู้เดียวเดะครับ บัดนี้เงินหมื่นห้าเราก็ต้อง คันเราถมที่นี่เงินสามหมื่นนี่มันน้อยหนึ่งเดะครับ เพราะว่ารถดัมมาอีก รถไถก็กินออกมาอีก ทรัพยากรก็หลาย ทรัพยากรบุคลากรนี่ก็หลายครับ บ่ซั้นผม ผมก็เลยว่าไปยกอ้อยนะครับ แต่ว่า เดือนธันวาผมสิเอามาอีกคันหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผมสิเอาสองคันนี้ไปให้เขาเช่าอ้อยนะครับ แต่ว่า มันสิสบจังหวะบ่ครับ คันสบจังหวะก็สิเอามาอีกเพิ่มอีกคันหนึ่ง พอดีเงินผู้เฒ่ายืมเพิ่นก่อนครับ เจ็ดแสน เขาเจ้าสิเอาไปใช้หนี้ก็เลยยืมเพิ่นก่อนนะครับ ขอยืมเพิ่นก่อนไปซื้อรถ กะสิปล่อยไปงานเสาร์เพราะว่างานเสาร์จั่งใดก็เห็นนะครับ ถึงมันสิบ่ได้หลายนะครับ งานเสาร์มันมันสิบ่ได้หลาย มันก็ได้ซุมื้อครับแล้วมันก็บ่ได้ยากนำคน เราบ่ได้ยากนำคน รถดั้มรถไถ เขาสิมาเฮ็ดงานครบคนบ่ เราต้องไปคุยกับนายหน้า เว้ามื้อนี้มื้ออื่นเช้าเราบ่รถเข้าไป เขาก็เอารถผู้อื่นเข้าไปครับ เพราะว่ารถมันหลายครับ ราคาเราได้บ่ แต่ว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้ผมสิค่อยยื่นราคานะครับ เพราะว่าผมสิบ่ตัดนะครับ เพราะว่า คือจั่งใดล่ะครับ ค่าบำรุงรักษามันแพงนะครับ อย่างผมว่าไว้เนาะ โอ้ ผมเว้าไปก็สิเว้ายาวอีกเนาะ ลองศึกษาดีดีก่อนเด้อครับสำหรับผู้ใดอยากซื้อ ศึกษาดีดีไปอยู่ไปอยู่เบิ่งไปอยู่กินไปอยู่ขับ ไปลองขับ ไปอยู่นอนอยู่นอนกินกับเขาเบิ่งครับ ไปขอขับรถดั้มนำเขาไปไปรับจ้างขับ ไปหรือแบบว่าเออไปเล่นนำเขาไปคุยกับเขาไปไปเบิ่งครับ อาจสูตรผมอาจสิบ่ดีเสมอไปก็ได้ครับ เพราะว่าเราก็ต้องปรับ แล้วแต่พื้นเขตพื้นที่นะครับ ก็คือต้องฟังว่าเขตพื้นที่ทำเลนะครับ เออ เจ้ามีเงินซื้อรถ เจ้าสิคุยใหญ่มาดใหญ่นี่บ่ได้นะครับ แม่นครับ คือคือเจ้าสิเว้าใหญ่บ่ได้นะครับ ไปไปไปดูแลคุมลูกน้องบ่ได้อีกเป็นอีกอย่างหนึ่งครับ คือจั่งผมนี่ผมปล่อยรถดั้มเขาไปจัดการเลยครับ รถดั้มกับซุมคนขับเขาไปจัดการเลยเนาะ แล้วก็ก็หาช่วยกันเนาะ คืองานรถผมนี่บ่ได้จอดแล้วเว้าง่ายๆรถไป นี่อีกมื้ออื่นนี่ครับ อันนี้ผมไปตกลงราคาเขาไว้แล้วนี่ครับ ก็อีกมื้อสองมื้อนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะเอารถไปลงงานเหมาให้เบิ่งนะครับ ว่าผมเหมาจั่งใดเนาะครับ ผมว่าสิถ่ายคลิปตอนเหมาให้เบิ่งอยู่ครับ แต่ว่าย้านเจ้าของเพิ่นว่าเนาะครับ ก็ตอนเราเหมาตอนเราคุยราคากันจั่งซี้ผมสิอยากแบบว่าเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เบิ่งนะครับ ศึกษานะครับ เว้าพื้นซื้อรถน่ะมันซื้อได้โพดครับ ผู้ใดมีเงินก็ซื้อได้ครับ แต่ว่ามันสิเฮ็ดได้บ่บริหารได้บ่เท่านั้นครับ เก็บเงินส่งเขาได้บ่ ผมบอกเลยว่าน้ำมันช่วงนี้เนี่ย ผมเติมน้ำมันหมดมื้อละสองหมื่นผมเคยเติมนะครับน้ำมัน เพราะว่าน้ำมันรถดั้ม รถไถ รถแมคโคร รถเทรลเลอร์ รถกระบะแล่นเบิ่งงานนะครับ กินข้าวกินน้ำหนักครับบ่แม่นธรรมดาครับ คันเป็นงานนั่นคันงานคันงานสายเดี่ยวก็เออเบาๆลงมาแหน่ เพราะว่าก็เหลือหลายเนาะก็พอเหลือเว้าครับบ่อย่าว่าเหลือหลายเถาะก็ว่าพอเหลือไป เอานี่ครับจั่งโซ่นี่ครับเส้นละสี่หมื่นนี่ครับเดี๋ยวนี้ว่ามันขึ้นห้าหมื่นแล้วครับ นี่โซ่ ช่วงล่างนี่ก็บ่ธรรมดาเด้นี่ นี่เอาอย่างรุ่นนี่ของผมนี่สองร้อยเนาะครับ เอ เค สองร้อย โซ่นี่ เส้นละสี่หมื่นห้าครับ คู่หนึ่งก็ตกไปแล้วเก้าหมื่นแล้วครับ น็อตก็ตัวละสามสิบบัดนี้แผ่นหนึ่งใส่สี่โตนะครับ มันนี่ใส่สี่สิบเท่าไหร่สี่สิบหกขอครับ เออก็คูณไปครับเอา โลเลิกอะ ลูกละสองพันห้าครับ อ่ะตีไปครับ สองพันห้าล้อน้ำแปดพันห้านะครับ แคเรียอีกลูกละสองพันนะครับ แล้วก็สปอกเก็ต เฟืองสเตอร์นี่เปลี่ยนโซ่ก็ต้องได้เปลี่ยนพร้อมนะครับคันว่าเปลี่ยนพร้อมก็ คือมันสิเป็นเครื่องโซ่มอไซค์เฮาเนาะมันสิครบมันสิกินโซ่นะครับมันคือมันสิครบแล้ว ระยะเอียงอะคิงมุมเอียงชิงพิงชิงพินมันบ่ได้นะครับคือระยะมันกินกันบ่บ่ครบกันเนาะครับมันสิบ่ได้นะครับ นี่ครับมันก็เป็นไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สามพันห้านะครับ จระบีก็ จระบีเฮาอัดทุกมื้อนี่ ตะกี้ผมเคยซื้อถังละหกร้อย หกร้อยหกร้อยห้าสิบ ปีนี้ผมไปซื้อหมด ปีนี้ผมไปซื้อเก้าร้อยห้าสิบนะครับ น้ำมันผมก็ซื้อแปดร้อยเนาะน้ำมันไฮดรอลิกนี่ครับถังละแปดร้อย เดี๋ยวนี้พันเอ็ดนะครับ ก็คือหลายสิ่งหลายอย่างมันขึ้นเนาะครับแล้วก็ ต้นทุนขึ้นแทบจะหมดนะครับแต่ว่าราคางานก็ มีแต่สิดำลงดินเท่าเก่านะครับเพราะว่า คือรถป้ายแดงมันออกมาหลายก็บ่ได้ว่าเพิ่นหรอกครับเพราะว่าก็หากินไผหากินมันผมบ่ได้นั่นหรอกครับ ก็บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเขาว่าให้ราคาเราเดะครับราคางานเขาให้เดะครับเขาให้นั่นเดะ แต่ว่าซุมเราเนี่ยตัดกันเองนะครับคือต้องฟังไว้โอ้ผมจ่มคือจ่มหลายแท้เนาะบัดนี้ เอาไว้คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมสิมาเว้าเรื่องไปเหมางานให้เบิ่งว่ามันสิปวดหัวโลกกบาลจั่งใดครับ นะครับ